บันทึกการสังเกตการเนรุ1เนรุสูบบุหรี่มันไม่ดีนะ
ฮะพูดอะไรของครูน่ะไอ้นี่ไม่ใช่ซะหน่อย ไอ้นี่อ่ะมันเป็นลูกอมต่างหาก
รสอะไร
สตรอเบอรี่
บันทึกการสังเกตการเนรุ2หลังจากเสร็จภารกิจเนรุก็ได้รับอุปกรณ์ช่วยเหลือทันที
ฮะ นี่ทำอย่างกับว่าฉันเป็นเด็กอย่างนั้นแหละทำไมครูไม่ดูแลให้มันดีกว่านี้หน่อยล่ะ อ๋อ พอดีเห็นแผลถลอกเลยให้มางั้นเหรอเห็นครูวุ่นๆตลอดภารกิจแต่ครูเนี่ยรู้เห็นทุกอย่างจริงๆเลยนะ
หลังจากนั้นเนรุก็เหวี่ยงหมัดใส่ครูอย่างบ้าคลั่ง บันทึกการสังเกตการเนรุ3ครูถูกเนรุหิ้วมาหลังสลบเหมือบระหว่างภารกิจเนรุกำลังป้อนสตรอเบอรี่ให้นี่ครูอยู่บนสวรรค์งั้นเหรอ
อ้าวคุณครูทานสตรอเบอรี่อร่อยไหมคะพูดแล้วเก็บเป็นความลับด้วยล่ะ
ถ้าอยากให้คุณครูยกโทษให้ต้องพูดว่าทานให้อร่อยนะคะคุณครูด้วยสิ
หา
ไม่ใช่นายต้องเป็นนายท่านด้วยสิ
โอ๊ยรีบๆกินได้แล้วอยากตายได้ไง มองอยู่ได้
กินอย่างอร็ดอร่อย บันทึกการสังเกตการเนรุ4จากตอนเช้าเพราะการตรวจเอกสารที่ล่าช้าก็เลยล่องเลยมาถึงตอนกลางวันจนได้
ที่แท้มากบดานอยู่ที่นี่นี่เองเห็นติดต่อไม่ได้นึกว่าตายแล้วซะอีก
ไงเนรุสบายดีไหม
ไม่มีเวลาแล้วฉันเพิ่งได้ตั๋วมิเลเนียมโฮไรซอนสตรอเบอรี่บิงซูที่จะขายถึงวันนี้เท่านั้นมันด้วยล่ะ
หลังจากนั้นเนรุก็คว้ามือและพาลากครูไปอย่างรวดเร็ว แน่กินหมดไหมเนรุ
เอาน่าเชื่อมือในความสามารถในการทำความสะอาดของ CNC ได้เลยถึงไม่ว่าจะเป็นอาหารก็เถอะ <laughs> งั้นก็มากินกันเถอะไม่ต้องรีบผลัดกันป้อนค่อยๆกินทีละคำ
ดูตั๋วดีๆนี่มันตั๋วแบบชำระเงินภายหลังได้ที่นาหลังจากที่เนรุกินหมดพอตกเย็นเนรุก็ปวดท้องและไม่สบายในที่สุด
บันทึกการสังเกตการณ์เนรุ มาม่าป๊าป๊าวันนี้อาลีจะมาแทนคุณเมดตัวเล็กน่ารักน่ากอดละ ขอโทษค่ะขอโทษนะคะจะรีบไปแจ้งให้คุณเมดตัวน้อยรับทราบตรงนี้นะคะ กลยุทธ์พิชิตใจเมดตัวน้อยขอเป็นกำลังใจให้นะคะ
ฉันเองก็อยากให้ลูบหัวเหมือนกันนะโอ้โห
นี่ทำอะไรอยู่น่ะเนรุ
เอ๊ะ คุณครูตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่ใช่นะฉันก็แค่
หลังจากนั้นครูก็กระหน่ำลูบหัวเนรุจนไฟแทบไหม้ บันทึกการสังเกตการณ์เนรุ 6
ยะโฮ ครูรอนานไหม นี่แหละอาหารสุดพิเศษของเมดสุดน่ารัก
โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะเนรุ
ถ้ารู้แล้วก็รีบๆกินซะ
เนรุแปลว่าของเผ็ดนี่มัน
เฮ้ย เอาน่านี่ฉันน่ะอุตส่าห์ทำมาสุดฝีมือเลยนะ อย่าป๊อตไปหน่อยเลย เอาตะเกียบมา ถ้ากินแล้วไม่ชอบคราวหน้าไม่ทำแล้ว
เหวอสาวๆเอานมมาเร็ว
วันก่อนนะฉันไปที่เกเฮนนาแล้วซื้อเครื่องปรุงที่เขียนว่า1 ล้านสโควิลมาด้วย ถ้าเป็นล้านสโควิลงั้นความอร่อยก็ต้องเป็นล้านเท่านะสิ สโควิลหน่วยวัดความเผ็ด นมอยู่ไหน
จริงๆมีนมอยู่4กล่องในตู้เย็นแต่ว่าครูกินไปจนเหลือแค่นี้พอดีครูคอแห้งน่ะ
ครูมาแล้วฉันจะทำยังไงอ่ะ
หลังจากนั้นครูก็พาเนรุไปเลี้ยงของหวานเพื่อเป็นการไถ่โทษ